ลัคนาราศีเมษดวงชะตาในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกแปด วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าธันวาคมเป็นอะไรที่ขมุกขมัวนะเริ่มที่เมษก่อนนะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในด้านจิตใจและไม่มั่นคงในสถานภาพในเรื่องของงานนะ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ นะ สิบเอ็ด จนถึงสิบห้านะครับชะตาจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แล้วก็ สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้นการงานก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า นะคริสต์มาสนี่ก็ต้องมาแต่งตัวเป็นซานตาคลอสอีกแล้วเนี่ยผมเนี่ยเออต้องไปใส่ชุดแดงแล้วก็ไว้เคราอีกแล้วนะแล้วก็ ยี่สิบหกถึงสามสิบ การเงินจะดีมากช่วงก่อนจะหมดปีนะชาวลัคนาราศีเมษนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นะครับได้เงินได้ทองนะนั่นแหละคือชาวลัคนาราศีเมษอ่ะจริงๆเออช่วงนั้นน่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโอ้โห ไม่อยากจะพูดได้เงินได้ทองได้ตรงโน้นได้ตรงนี้ เดี๋ยวรับทรัพย์เดี๋ยวได้ตรงนั้นอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละคือชาวลัคนาราศีเมษล่ะชาวลัคนาราศีเมษถ้าคุณฟังตรงนี้คุณก็จะพอสรุปตัวเองได้ว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยเราจะไม่ค่อยโอเคนักในช่วง หนึ่งถึงห้า และ หกถึงสิบ มีความกังวลใจไม่มั่นใจปริวิตกในเรื่องของงานจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวคิดเยอะคิดมากนะชาวลัคนาราศีเมษนะประกอบกับชาวลัคนาราศีเมษเองนะครับมีดาวพระเกตมาทับลัคนาอยู่ นะฮะโยกกับดาวราหูคู่หัวหางตรงนี้แล้วก็มีดาวเสาร์เข้ามาอีกหนึ่งดวงนั่นก็เป็นอะไรที่ตอกย้ำว่ามักจะมีโชคลาภลอยอยู่เนืองๆแสดงว่าชาวลัคนาราศีเมษช่วงไตรเอ่อช่วงเดือนสุดท้ายของปีดวงน่าจะมีลาภลอยแต่น่าจะเป็นช่วง สิบหก ธันวาคมไปแล้ว ฉะนั้น หนึ่งถึงสิบ ยังไม่มีมีโชคนะอย่าไปเสลอเล่นเยอะล่ะเสียตังค์นะเว้ยบอกก่อนเออเนี่ยพูดชัดๆอย่างเงี้ยนั่นคือชาวลัคนาราศีเมษ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษผมขอสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับดวงชะตาในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีนั้น หนึ่งถึงสิบ อย่าไกเฮี้ยนกระหือรือไปทำอะไรที่สำคัญสำคัญ ตัดสินใจอะไรก็จะพลาดทั้งหมดนะ จะดีตอน สิบเอ็ด ไปแล้วยิ่งช่วง สิบ สิบเอ็ด วันสุดท้ายของปีก่อนหมดปีนี้ยิ่งดีให้รู้ไว้เลยชาวลัคนาราศีเมษนะครับนะครับนะชาวลัคนาราศีเมษนะ เข้าใจตรงกันนะ